สวัสดีจ้าทุกคน กลับมาเจอกับแอมอีกแล้วจ้า Sao Sakon Channel นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 13 สิงหาคม 2565 นะคะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ แดดเปรี้ยงป้างมาก วันนี้แอมมี่พามาเก็บแบล็คเบอร์รี่ค่ะทุกคน ที่เห็นอยู่ตรงนั้นแอมมี่ซูมกล้องเข้าไปนะคะ มันก็จะเป็นหนามแล้วมันเข้าไปเก็บไม่ได้ แต่ที่มันอยู่ติดถนนมันก็มีแต่ว่ามันน้อย แต่ที่อยู่ตรงกลางที่เยอะๆอันนั้นนะคะ มันสุกเต็มไปหมดเลย ลูกประมาณ นิ้วโป้งประมาณนิ้วโป้งมือนะคะทุกคนดำเต็มไปหมดเลย แต่ว่ามันไปเก็บไม่ได้เนาะมันอยู่ไกล แล้วแบล็คเบอร์รี่เนี่ยมันเป็นหนามนะคะทุกคน ที่อยู่ใกล้ๆติดถนนก็มี แต่ก็จะไม่เยอะเท่าไหร่ นี่ ประมาณนี้ เก็บกินได้นะคะ เมื่อคืนฝนตก ไม่เป็นไร ฝนล้างให้แล้วเก็บกินได้ นี่ เยอะมากเลย ไม่รู้ย้อนแสงหรือเปล่า ข้างล่างนู้นก็จะเป็นบ้านคนนะคะทุกคน เป็นบ้านคน เป็นสวนองุ่น เก็บกินได้นะคะทุกคน ลูกกำลัง สีดำกำลังสุกเลย ประมาณนี้ กินได้ค่ะ อร่อย อันนี้ฟรีนะคะ เก็บได้มันเป็น ไอ้แบล็คเบอร์รี่ป่า เยอะค่ะ ทั้งนั้นเลยเนี่ยเป็นป่า เต็มไปหมดเลย คราวที่แล้วแอมมี่ก็มาเก็บนะคะทุกคนแต่ว่ามัน แอมมี่ไม่ได้ทำคลิป ฝนก็จะตก น่าจะอาทิตย์ที่แล้วละมั้งที่แอมมี่จะมา ที่แอมมี่มาเก็บนะคะทุกคน